อ้าวไม่ได้อัดเมื่อกี้ <laughs> ตื่นเต้นไหมคะ
อะไรครับ
วันนี้ไปทำอะไรคะ
ไม่ตื่น
วันนี้ไปทำอะไรคะ
วันนี้ไปเริ่มงานใหม่ครับ งานอดิเรก
เป็น เป็น
เป็นตำรวจ
ถ่ายละคร นักเรียนคนล่าสุด ของครูหลีจนกำลังเดินทางไปถ่ายละคร เดี๋ยววันนี้มาลุ้นกันเลยค่ะว่า กี่เทคนะคะ
เรียนไปเยอะมากครับ
กี่คาค่ะ
หนึ่งครั้ง ไม่ใช่หนึ่ง ไม่ใช่หนึ่งคอร์สหนึ่งครั้ง
ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่น
ทำได้แหละสู้
ไม่ตื่น
เอ็มซี เชียร์ป๊าป๊าหน่อยเร็ว ป๊าป๊าไปถ่ายละครนะ
ศึกษา character ตำรวจ
ตื่นเต้นไหมคะ
ไม่เลยครับ แต่ตอนนี้ร้อนครับ
พร้อมไหมคุณพร้อมไหม พร้อมไหมล่ะ คุณตำรวจพร้อมไหมตำรวจ
เป็นตำรวจ
สู้ๆนะ
ก่อนหน้านี้มีเรื่องบาดใจกับตำรวจ ไม่มีหรอกครับ ผมที่สายเองเนี่ย หลานชาง
เพราะผมทำตามที่อากงสั่งทุกอย่าง ไม่เคยสร้างความวุ่นวาย ผิดกับหลานช่างอีกคน ที่สร้างแต่ปัญหา
หลานชาง
พี่ใหญ่นะครับ ถึงเราจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน แต่เราไม่ได้สนิทกันเลย เพราะทำงานกันคนละส่วน ผมดูแล Heaven Home ส่วนเขาดูแล H Club
ครั้งแรก
ส่งไลน์ให้หน่อยค่ะ
เสียงได้เสียงได้เสียงได้ทรงได้
เสียงได้
คุณใช่ไหมครับ
ครั้งแรกให้ลองให้ลองดู
เออ
อีจอนนั่นแหละไปบิวเขามึงเล่นหน่อยมึงมึงให้พี่ดิวมาเล่นหน่อย เข้ามามีส่วนร่วมกับการทำงานของเอชมากขึ้นค่ะ
คุณอาภาพัฒน์ เขามีตำแหน่งอะไรในเอชกรุ๊ปเหรอครับ
มันมีอีกประโยคนะผู้กำกับ
พลังชีวิตเยอะมาก
รู้สึกเป็นไงบ้างคะ รู้สึกเป็นไงบ้างคะวัน้นี้
โอ เมื่อกี้อ่ะ
รู้สึกเป็นไงบ้างคะวันนี้ เข้ากองวันแรก
เหนื่อยครับ
ผู้กำกับว่า
นักแสดงนี่ไม่ง่ายนะ
ผู้กำกับว่าไงคะ
ผู้กำกับบอกว่าผู้กำกับเหนื่อยกว่า
ผู้กำกับก็โอเคค่ะ ก็เขาก็เก่งมากเลย ก็สะบัดคอตลอดเลยเสียงสูงตลอดเลย
มีงานต่อได้ไหมคะ มีงานต่อจ้างต่อไหมคะ
ค่ะเรื่องหน้าห้าหมื่น คนเหลือ
วันนี้วันนี้เข้าฉากกับนักแสดงทุกคนเลยรู้สึกตื่นเต้นไหมคะคุณตำรวจ
ไม่ตื่น
ไม่ตื่นคือตอนนี้ยังไม่ตื่น ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เจ็ดโมงครึ่ง
นี่
นัดกี่โมงอ่ะ
เจ็ดโมงไง คุณตำรวจ
ทำไมช้า
คุณตำรวจคือช้า
ซีนแรกเลยครับ
เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ คุณลาลา คุณลาลาติดเต้นไหมคุณลาลา
มันแปลกๆว่ะ
พร้อมเลยป๊อป น้อง
อ่ะพร้อม พร้อม and action ก็มอง
เป็นไงบ้างคะการแสดงเป็นไงบ้างคะคุณอเล็กคุณอเล็กการแสดงเขาเป็นไงบ้างคะ
ไม่อยากเชื่อเลยครับว่า เป็นละครเรื่องแรกของคุณ
นี่เล่นแล้วเหรอครับ แต่งเป็นตำรวจเลยครับอ้าวเป็นตำรวจนะครับ หลังจากทางเราตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเสร็จแล้ว ขอสอบสวนทุกคนในบ้านนี้อย่างละเอียดที่สถานีตำรวจเลยครับ
ได้เลยค่ะ ใส่ผมนี้แล้วหน้าเด็กว่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ เป็นไงบ้างคะทำได้ไหม นี่ ไม่ใช่ละ ไอ้มาด้วยมาด้วย
มาทำอะไรครับ
คุณตำรวจมาด้วยเป็นไงคะผู้กำกับการแสดงของ
แรงมากเลย
เขาทำเป็นไงบ้างคะ
ผู้ร้าย
การแสดง
นี่มาเป็นที่ครับหนึ่งสองสามคุณตำรวจหนึ่งสอง สาม very good
เฮ้ยเล่นดีไหมคะเล่นดีเล่นดีไหมคะคุณตำคุณผู้ผู้กินกับ
จริงเก่งเก่งมากเลยนะใส่ชุดนี้แล้วคุณตำรวจเก่งมาก
อึดอัดมากเลยครับแม่ดีครับ
แม่เป็นไงตำรวจเล่นดีไหมคะแม่ตำรวจเล่นดีไหม
ตำรวจเก่งมาก
เออตำรวจเก่งมากแม่บอก
หล่อและเก่ง
หล่อและเก่ง กินข้าวเที่ยงก่อนไหมคุณตำรวจ
กินครับ เดี๋ยวผมชิ่งก่อนแล้วกลับมาใหม่คืนนี้ครับ
ตื่นเต้นไหมคะวันแรกไอ้วันหมายถึงว่าวันที่เข้าเข้าหลายๆคนไง
ไม่
เข้ากันหลายมาจำบทได้ไหมคะมีเทคไหมคะ
ไม่มี
นี่
แต่พูดทุกคัดไม่เหมือนกันเลย
แต่แต่เมื่อเช้าก็ไปนู้นมานี่ใช่ไหม
ใช่ครับเมื่อเช้าสอบสวน
จะอ่ำ
ใช่
ปรเมศปรเมศ
ปรเมศสุดเลว เลวมาก
ขอบคุณค่ะ